เอาตัวนี้เนาะจ้ยกให้ดูนะสบายดีทุกคนขอต้อนทับทุกคนเข้าสู่ซ่องน้องพุทธศรชแนลเด้อเมื่อนี้น,น้องจะพาทุกคนนั้นมาซิดเบ็ดอยู่สวนหนองถาเนาะอันนี้ก็คือบริเวณโเดี๋ยวให้เบ่งกล้องหลังดีกว่าจะได้เบ่งแบบกว้างขวางเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าวันนี้จะได้ป,ป่าไปหลายบาน่ะพบหู้บวหู้อัอสิมานวเนาะนี่เขากลับมากันหลายคนเลยแหละถ้าหากว่าพ้อที่จะไปเบื้องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b s c คร b e เพื่อจะไม่ไพลาดการติดตามของว้าป,ป้าปอบิด <c oughs> เพื่อจะไม่ไพลาดคืออะไรเนาะน้กดติดตามมาได้ทุกคนด้อเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของพวกเฮาของพวกเฮาท <c oughs> ังนนของน้องเองโ <c oughs> <c oughs> อเคเป็นกล้องหลังแล้วเดี๋ยวสีลำคาญ อันนี้ก็คือหนองทานาะทุกคนเนาะเป็นหนองทานนี่อยู่เมืองสีอะไรสักอย่างสีโคต,ตบองสีสัตนาดี่น,นนะทุกคนเนาะอยู่นคะรหลงมิจันคือเป็นหนองจิตหมู่บ้านถือว่าเป็นหนองที่ว่าใหญ่ที่สุดในนคะรหลวงมิจันเลยก็ว่าได้เท่วที่น้องเห็นมาเด้อเพราะว่าอันนี้ก็คือบริเวณในเมืองเลยนี่เนานะส่วนฟากนั่นไสจะเป็นหมู่บ้านจะสนะันเนาะแล้วก็ออกไปกับเป็นทางไงในเมืองเลย อันนี้ก็คือว่าเป็นของประชาชนเนาะของวัดบอของประชาชนเนี่ยทุกคนเป็นของทุกคนเนาะที่ว่าก้างองขวางอัดละหลายคนเขาก็มาหากันน,น,น,นะคนนอะือฟ้าดกับนี้เนาะซูมเพื่นก็หาหลายเลยแหละทุกคนเนาะยูเจหันกับนี้แต่ตอนนี้บุหินเขาจะไปสะละเน,น<ล>ะาะฟาดนั่นกับนี้ละละ อยู่จุ่มใบจุ่มมันบางคนเขาก็ใส่แห่ไส้มองเพื่อจับป่าหาปลาเนาะอากาศดีทุกคนยงนีอากาศดีลมขนาดเลยลมไท้ลมบาได้แต่ลมเงาบได้ลมจะเทือเขินโบแม่เนาะบ่แม่ละอากาศดีนะยันขึ้เล็กน้อยนะเป็นสิ เ่อก่นหาคันเบ็ดกมูก่อนวันนเอาคันเบ็ดคืนทางนั้นจะมีเนาะอันนั้นที่เป็นห่างไปเลยตอนนี้กลัาฮอดบอลที่เขาจะลงเบ็ดแล้วเนาะซึ่งเบ็ดก็ลงไปแล้วแหละตอนนี้ก็อยามอยู่ทุกคนคือ,อย่นี่นะพักตบหลายเนาะ,ะหอยกะ บริโภคหายเฮ้ยโบเมรเนาะกำลังบ,บอนหากินเนาะทุกคนเนาะถือว่าหลายกันมูก็คือปลาสูตรเเจ้าได้ส่วนหลายปลาสูตรปลาคอปลาดุกปลาคอปลาขงิงมันนิ้มเองสิสารพัดปลาเลยปลาทุกคนเบิ่งปลกตบอันนี้นก็จะเป็นหอยเนาะหอยคอรนี่ว่าหอยอย่างเขาเจ้าเอิญหอยเซอรี่หอยเซอรี่เป็โตัจริง,รงๆหอยหลายอยู่นี่นะเก็บกินจนหมดทันนู้นแหละคือบางมือเนาะกัน บางมือเนาะก็แบบเห็นอันเห็นเขาอุ้มขึ้นไปนะตั้งวาดอ่ะสองธงแบบยังฝนจะตกเป็นไงเดี๋ยวยาบางเบ็ดก็นอกว่ากินมั้ยยังเอ้ามันกินแต่ได้ฮะแต่ว่านี่ง่เบิดโอ้มันกินแลไของเฮานะเบิ่งโบออกเลยเว้ย สลา,า,าอยู่นิสรดเพราะวา่าคือสิเป็นถือกินแล้วกันรุดไปแล้วก็นไปบอกบอกกันเนาะว่าเฮ้ยแบบนี้มีคนมาสิบเบ็ดแดงนู่นนี่นัน้น,นถือว่าพลาดแล้วเนาะเกียงแสเดี๋ยวเขาจะไปซี่ยงเงอใหม่เนาะเงนะาอีสิเนาะคุูนแล้วเงอย่กับมูยพูุแหล่ะ ก็ยังดีเน้ะย,ยังเหลือธรรมชาติไว้ให้เขาหากินเนาะโดยเฉพาะหนองกองกวงแบบนี้แต่พอได้ให้ประซาสนได้ห่า,หาอยู่หากินเก็บปูเก็บป่าเก็บหอยชิกระดอกกระดุ้งข้าหากราช่วงย้ำฝนตกเนกาะกต่พือชีจะกระดูกงวนอยู่เนาะพอหน้ามันไหลมีกุ้งหอยปูปลาเต้นน้อยดองแต่วันนี้ฝนกตกหน้นานแบบนิ่งแบบนี้ ดีหลยล่มเย็นเย็นนะเป็นกำลังใจให้ได้ทุกคนเด้ขอให้ได้ในจักเล็กจักนอก้อยมาวันนี้สิมาเส่เนี่ะเนย่ะเนีนเนย์เนเนยอนเนยืเนี้เนยืเนย์เนีเนยนย์เนี์เนย์นย์เนเนย์เนยเนย์เนย์เนย์เน่นย่เนยเนย์นมเนย์เนย์เนย์เนนี์เนยเนย์นเนเนียเนย์เนนมน นองกระไน้ำนกำหนอ่อวานนีคนกินเบียร์เมื่อด้วตดีดีตัวนี้จอยจอ้ไม่ยอมออกเลยนี่เอาตัวนี้เนาะ ไผ่ป่าไผ่ไผ่คืออยังบงครับไม่ไมีเสียง,งตอบ น่อยเท่ะหร่เพื่อว่าเครื่องค่นบ่เห็นอันนั้นน่าจะเป็นแล้วนะให้มันกินก็เต็มอิ่มลแล้วนะใครเริ่มมันขีนให้นี่ฮะอโวชิการให้เดอขี้กระเดื่องขี้กระดักถ้าไปแล้วเราได้ประบูหรอ,หรอต้อง นี่และนะคุู้ชได้ละเราหมานเนาะใส่ยากน้อยหนึ <uh ่งนะมู้ไหมเออได้คะแนนบะยันเพื่อนมันก็ได้เหรอจับดีๆเออจับดีๆเลยนะยานน่นโอ้โหบว์อะไงป่ะเนี่ก็ใช้ใช้เป็นเกาะไปนั้นก็เห็นอยู่ เรีบร้อยละเทพร้อยแล้วเนาะไปแบบนี้ไปสิดตอ่อทางนั้นจะมีเนาะอันนั้นที่เป็นห่างไปเลยหวังว่ัทยอนี่ป่าซีโบมารักจะดจานี่ลาล่าเนาะ กับปะไปแล้วเฮ้ยกิดดึงขึ้นดึงคือลงตลอดตลอดมันกับอะไรมันกับอะไรก็เถื่อนแหละเดี๋ยวน้องสิวางเป็ดไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งป่าที่ว่าค้นอยู่นี่เขาจึกได้เนาะเมื่อกี้นี้ไปเห็นกับต้นหนึ่งพันตระมาเติดแดละจะไปเบิ่งกันเลยป่ายัางนี่ใกล้ๆเนยนั่งใกล้ๆกัน ได้จากตูดเราเมื่อกี้นี่ปดะบูตัวเดียวได้ปละบูอ <are or. S 1> yeah. ่ะขอบ่งเล่เด้ออันนีเบ่งดยกอเดี๋ยวมายกบึงเห็นไหมเห็นไหมเด็กปะบูไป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 เจ้าก็ได้ตูดใหญ่อยู่ได้นี่ มาทุกมื้อบอกม,มือกับ,บปลาได้เทือเราจะโตบอกเทือกันได้สิบปลายตัวป่าบอกเทือกเสาวปลายตัวบีป่าทุกมือปลากินเบ็ดเนี่ยอือลาดฉลาดไม่มาก,กินประมาณช่วงอากาศจบบไนดนตอนเช้าร์แปดโมงปลายเจ็ดโมงแปนโมงตอนเช้าอือลูกมากินข้าวเช้าเนาะป่ากันได้เนาะ ดูงีจ้ะดูนงี้เดียวเจ้ามาีินเดือนันขดกระเดือนเห็นไหมระใส่ขี้ดินพร้อม ชูดอร <c oughs> ์ไปกระตุ้นใจให้ให้มุ้นี้ได้จากสาวโตอืมฝนตกแล้วสิหมานได้จักน่อยเนาะ ืัอน,นี้คือสิบปบะมานไปไหนเดี๋ยวเอาไว้เมื่อหนา้าสนองสิมาเตเศร้าเอาซะพอลุงแล้วบอกว่าป่ามากิจตอนเศร้าเนาะเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอตัวออกไปก่อนแล้วนะ้องผู้ดีว่านัดกับเอื้อยไว้ซิเด้ออกไปอุดหนุนไปแข่เนาะคนเปิด้านใหม่ตอนนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วทุกคนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปหน้านะขอขอบใจเด้อ